คะ ก็จะมีวิชาการมาเชื่อมขึ้นเชื่อมลงเชื่อมข้างเชื่อมสไลด์เชื่อมจังใดก็
เหล็กตรงนี้มันเชื่อมขึ้น
ได้ยินไหมคะ ความหนาของเหล็กกาวาไนท์นะคะ 2.3 2.3 แล้วก็ไล่มาค่ะ ไล่สเปคไล่มา 1.8 2.0 คิดดู คิดดูพี่น้อง เนี่ยเหล็ก 2.3 ประมาณนี้ แล้วคนที่ใช้ที่สร้างบ้านใหญ่ๆ แล้วก็บ้านน็อคดาวน์ใช้เหล็ก1จุดนะคะ เขาเรียกว่าอะไรเหล็กที่บางที่สุดอ่ะ1จุดอะไร จุด
บางที่สุดมิล2ครับ
มิล2เชื่อมไปแล้วเป็นยังไง
อยู่ที่ฝีมือคนเชื่อมครับ
ฮะ
อยู่ที่ฝีมือคนเชื่อมครับ
อุ้ยซุ้มขี่โม่อะคะแกงนี้
จะไปเคาะเหล็กบ่เป็นหยังมันบุ้งขึ้นมาเฮ็ดจังได
อันนี้ 2.3 ค่ะ เราไม่เคยใช้อะไรนะมิลอะไรนะ
มิล2
มิล2โอ้ยว่ามันแตกไปซื้ออันนั้นเหมือนน้ำตาลกรวดบูบไป เบย
อันนี้เหล็ก4ยังเอา2มิล3มาให้จ้ะนี่
เหล็ก4 2 มิล 3เหรอ
ใช่
อ๋อหนักเนาะอาชีพนี้มันหนักเนาะ
อันนู้นมิล8
มิล8นะคะ เราจะไล่เลเวลความสำคัญ
รู้สึกว่าสเปคคักโพด
<laughs> สเปคคักโพดมาโอ้ยพี่นาเขาใจปั้มนะ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการไปก็พัก ไม่รักก็ไป <laughs> ไม่รักก็ไป รวยแล้วเนอะไม่ต้องทำหรอก หยุดแม่งสัก20 ปีอย่างเงี้ยนอนกินอย่างเดียว หมายถึงเป็นอัมพาตแล้วนะ
เห็นอาการไม่ดีตั้งแต่เมื่อ
อันนี้เขาเชื่อม40 40 40หรืออะไรเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ เรียกเหงื่อแต่เช้าเลยเนาะวัยรุ่น วัยรุ่นกำลังสร้างตัว ไม่ใช่ วัยรุ่นกำลังหาเงินกินเหล้า
โอ้หมอไอ้นี่ไม่ได้หาเงินกินเหล้า
หาเงินให้ลูก
สาม
บุยจะเอากำลังวังชามาจากไหนลูกตั้งสามหมายถึงหาตังนะ <laughs> หมายถึงหาตังนะไหวหรือบุย40ดู งานเจ๊
หลังใหญ่ก็ใส่44
หลังใหญ่ฟังนะคะ ท่านใดทีมใดที่ต่อคิว มาร่วมงานกับเจ๊นะคะ หลังเล็กนะคะ ซอย 60แล้วก็หลังใหญ่นะคะ ถ้าเป็นโครงสร้างใหญ่อย่างนี้ ซอย40นะคะ
สี่เสียบ
เจ๊ทำบ้านน็อกดาวน์ค่ะ บ้านสำเร็จรูป อันนี้เขาจะโชว์นี่ โชว์ skill เนี่ย เอาใหม่ก็ได้นะช่างนะ เดี๋ยวเจ๊จะตั้งลำใหม่เนี่ย อันเนี้ยเชื่อมทีพุนทีนะคะ เพราะเหล็กมันบาง
กรุณาอย่ากระทืบบ้านนะครับ บ่สวยใช่นี่
สายนี้ไม่สวย
มันติดหัวเราลวดมันแตก
ช่างแต่ละคนฝีมือไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเชื่อมแล้ว
เดี๋ยวเบิ้งแผลนี่เดี๋ยวเบิ้งแผลนี่
เป็นขี้เป็น เชื่อมไม่ติดนะคะ ถึงจะลากยาวอย่างเงี้ย อันนี้คือเชื่อมลงนะ
ขึ้นไม่ได้แล้วไฟขึ้นไม่ได้แล้ว
โอ้คือขิวเถอะวะ
ชิวแล้วเนาะ
ขิวหน้าช่างเลยไหม
<laughs> ก็แล้วแต่ว่าติ
ลากแล้วค่ะเขาลากแล้ว เจ๊อุตส่าห์ ไอ้นี่ให้นะคะเนี่ย บางเห็นบุญให้เจ๊อีกซะนอนี่เนาะ มาแล้วค่ะ อยากไปดูกันทีนี้ นี่แม่ไปที่เนี่ย สิเบิ้งงามเสื่อมเขายังไม่ได้เคราะห์นะคะ นี่เขาเคาะโชว์แล้วค่ะ
เออเออเออระวัง
นี่ ตามรอยเชื่อมนะคะ ถ้าฝีมือเขาเจ๊จะรู้นะคะ ว่าเขาเชื่อมยังไง คือ อยู่ด้วยกันมาจะรู้เลยว่าแต่ละคนเชื่อมยังไงบังขออนุญาตอวดขี้อวดนิดนึงนะคะ ทัวร์ลงเจ๊อีกซะเนาะนี่เนาะ <laughs> ไม่ สักพักวิชาการเจ๊มันควรเชื่อมขึ้นไหม มันควรเชื่อมลงไหมมันควรเชื่อมสไลด์ไหมเชื่อมได้กระซังเจ๊ถอ โอเคนะคะ ยาก